สบายดีป้าลุงเบิดสุขุทุกคนเด้อจ้ามื้อนี้เฮามาเลาะตลาดเด้อพี่น้อง เนื่องจากเครื่องในตู้เย็นเฮาเบิดแล้วเนาะ
สบายดีจ้าพี่น้อง มาเลาะหาซื้อของกินของอยาก ตู้เย็นบ่มีหยังพี่น้อง
ตู้เย็นบ่มีหยังเลยพี่น้องวันนี้เฮามาลงตลาดกับแม่น้อยเด้อจ้า เบิ่งกันเลยเด้อพี่น้อง
ไม่เย็บเสื้อให้
ยายนอนจันทร์ ห้านเพิ่นเพราะว่าห้านเพิ่นเปิดเรียบร้อยเด้อพี่น้อง
ชีวิตเสื้อให้ยายดอนจันทร์ ไปเอาอยู่ในห้างนะบ่อันนี้นะ
เสื้อมากะแล
เสื้อมากระแรงนี่เอาเจ้า
ยิบข้าว
เอาเข่าอีกมันใหญ่เลยจ้ะ
แม่เฒ่าตุ้ยบ่
ไม่เข่าโจ้
แม่เฒ่าจอย
คือซื้อตัวใหญ่แท้
แล้วก็ เขาผักมาให้เราแหละได้พับแขนมันเรื่อยๆ
เบิ่งเบิ่งเอาทางใดมันข้าว โอ้จอยเลยต้องยิบข้าว
ยิบเข่า
กับนี่เนาะ เนาะ
เอาข้างนี้ไปสั่งเอาข้างนี้ก็ได้
เข้าใจข้างนี้เฮ็ดได้สิได้มัน
บอกกันยากันยาจะไป
เอาข้างเดียว
เอายิบเข่าแต่ข้างเดียวแล้วก็แขนขับเรา แขนขับ
ข้างเดียว
เอาข้างเดียวข้างเดียวสองตัวเลย
อืมเป็นหน่อยมาเอาเด้อ
เออจะมาเอาเลย ขับเขาอีก
โอ้เราคือสิหยิบไว้เนี่ยเนาะจักหน่อยมาเอา
หาเอาเลยเออเจ้าเฮาเฮาโหลดตลาดเขามาเอา
เฮาเลาะแล้วแล้วมาเอาเนาะ
เสื้อเฮานี่ได้บ่ พี่น้องอันนี้เสื้อของ
เป็นหน่อยมาเอาเป็นหน่อย
แม่น้อยเด้อพี่น้องเด้อนี่นะ
อันนี้อันนี้เฮ็ดได้
อันนี้เสื้อนี่
มันน้อย
กระดุมมันหลุด กระดุมมาเนี่ยมันก็ดิ
รุดแล้วบ่มีกระดูก บ่มี บ่มีกระดุมมันมีแต่แพรเขาอันมากับมัน บ่มีแล้วจะบ่ได้เอาไว้บ่ หรือว่ามีอยู่บ่ได้บ่ต้องไปเบิ่งก่อน
เบิ่งดูใส่
เบิ่งจะเลือกมันว่ามันจะได้ได้
มาหยิบเสือแล้วพี่น้อง
เอา ตัวมันให้ขาดมันเลย
ไปได้อยู่เลย
เอาตัวมันขาด
เอาเบิ่งเอาเบิ่งเอาเบิ่ง
เอาเบิ่ง
มันอยากอึดได้คะแนนมาบ่เอาเมียนคือว่าละเหี่ยแล้ว
มันใส่ท้ายมามันมัน
เป็นหยังดอกเนาะ
มันก็อยาก
มันมาเข่าได้เลยมันมาเข่ามันเข่า
ฮะ
ดูมัน
มันเขาสิไปสังเกตกระดุมแม่น้อย
ตัวกลมๆเนาะ
ตัวกลม
เลาะซื้อซีนก่อน ที่ซื้อซีนหยังแม่ เอาก็บ่ตอบเลย ซีนหมู
พี่บ่ได้บ่เนี่ย
จะหายหลายไง
เอาสิเป็นยังไง
เอาง่ายพี่น้อง
ง่ายๆเลยเนาะ
แมงวันหลายๆเลย แม่จะสิซื้อหยังแม่
ฮะชื่อพักชื่อดี
ยังอยากจะสิเบิดตลาดเรียงบ่ได้ซื้อหยังพี่น้องเอ้ย
เอามาแล้วก็ เนาะ หนึ่งโอ้ย
ซื้อหยัง ป้าหยังอ้อมตลาดยังบ่ได้หยังเว้ยเบิ่งแม่น้อยแม่น้อย พี่น้องเอ้ย
เอามันกินกับ เอาน้อยคิดบ่ เย่
เท่าไหร่อะแม่
คิดพันละว่ะ ตัวนั้นคือบอกขาดเลยตัวนั้น ไปเลือก โอ้เจ้าไปเลือกไว้อยู่เลยครับ
<laughs> สิบพัน ห้าสิบบาทบ่
บ่ฮอด
สี่สิบ
อืม
สี่สิบบาท
ใส่ถุงใหญ่ให้ก็บ่เนาะโอ้ยยาก พวกนึง
หมักโมน้อยเลยพี่น้องหมักโมหรือหมักแตงแม่
สี่พันกีบมาแตงจิกมาแตงจริง
น้องทองหมักได้
อืมซื้อไปนั่นแหละน้องทองแล้วมัน น้ององค์ก็ได้ นี่แหละ
หมักแตงจิกที่น้องทองหมักมาหน่อยเลยซื้อไปให้น้องทอง จืดอกจืดใจขนาดนั้นค่ะ
เฮียนะคุณเฮียออกแล้วคุณ หมูหมักแตงพี่น้องเอ้ย อัน
ซื้อหอมรวมอีกแล้ว ในตลาด
แทนเฮาเด้อซื้อซอยได้ ยุบเยี่ยมๆอยู่นั่นแหละ
<laughs>
<laughs> ฮะ เนาะเป็นละเด้อ
ซื้อหอมปลอมพี่น้องเอ้ย เห็นสาวนางพี่น้อง
เจ้านางก็มาโหลดตลาดได้ได้ยังมากินเนี่ยเจ้านาง
ได้หมูแล้วก็ซื้อกระซามมาไว้อันใส่
<laughs> เห็นน้องยิวแล้วอ้าวคือคุ้นๆแท้
แล้วได้มาแต่แนมหาผักซี
<laughs>
ซื้อหมูมาอ่อม
เออเดี๋ยวค่อยพัดมีเด้อซื้อมีมาพัดเด้อ อ่ะ
นี่เขาก็ได้ <laughs> หมูอีกเด้อพี่น้อง
น้องนัดเอาวันนี้บอลน้องนัด
เออเอาหนักก็ได้ โดยเอาหนักก็ได้ มีกระดูกขาพร้อม เดี๋ยวทางนี้ต่อพี่น้อง ปลาแดกเจ้าเก่าเจ้าเดิม <laughs> แซ่บคือเก่า
แยกทุกละหาเพราะว่าสองเจ้า เออ เออเอาไปตอนไปตอนเลย
ตอนนะเป็นตาแซ่บอหลีเนาะหอมก็หอม
เออ เออเจ้าเก่าเลยพี่น้องไอ้ป้าแซ่บแซ่บพี่น้อง ท่วงท่วงเลยเนาะ
มาเลาะโซนนี้เด้อพี่น้อง ป้าปลา คนก็หลายเด้อพี่น้องเอ้ย
อ่า
ป้าพี่น้องเบิ่งปลาบักหลายๆแน่อันมันมีเสียงเพลงเลยถ่ายหลายบ่ได้เด้อจ้า กลับมาโซนนี้คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ ก่อนเลือดก็เบิดเลย
หมดแล้ว มา
แม่นากะแม่ แม่น้อย สิซื้อหยังไปกินข้าวเช้า
ว่าแล้วคือเอา ปลานิลทอด
บ่นะปิ้งปลาดุกเอาแม่ กินปิ้งปลาดุกเอาพี่น้อง
ปลาดุก เอาตัวพอดีเด้อ แม่ก็ใหญ่โพด เอา เอาสองตัว
เอือบหัวซิงคายเนาะพี่น้องเนาะ
เดี๋ยวก่อน เออเอาสามตัวก็ได้กัน เนาะ
แม่น
ปลาทูบักใหญ่เลยป้า ปลาทูอันยังบ่เดี๋ยวบักใหญ่
ปลาทูใหญ่
โลอะไรเนี่ย
<laughs>
มันเถิงหรอบ่ ฮะ สามตัวนะ ที่แพง
หมดกรรมได้โลสห เบิ่งในยะแม่
ตัวละห้าไว้แล้วน่ะ แพงโคตรตัวละห้าน่ะ สามอะไรกันนะฮะ
บ่ได้ จะมาขาย
แพงเลยทำเจ้า ไอ้ปลาทูมาปิ้งเด้อพี่น้องเลย
ได้ปลาทูมาเปี้ยง
ปลาทูมาปิ้งเป็น ตัวใหญ่ๆมันเป็นไงเนาะ ราคาเดียวบ่
หาตัวดีๆมันไม่อยากเละก็บ่เอา
มันบ่ได้เละเลยลูกมันก็ดีเลยนี่
โอ้ยเอามาใช้แม่ใช้มาสู่สมือ
สิเพิ่นน่ะมื้อเช้านี้สิปิ้งปลาทู
มันทอดโลละบ่สามตัวนะ แพงเลยแม่อะไรก็แพงอะลูกเจ้า เมื่อหน้าเราบ่ซื้อซอยเอา
<laughs>
อันนี้นี่มันแพงโพดโลละห้าพอ เจ้าก็ซื้อคนละไปเจ้าค่ะ
นักเลยพี่น้อง
เนาะเนาะ คือไก่คือแตนเนาะ
แม่ ปลาบัดนี้ เต็มเลยพี่น้องนักเต็มน้อย ซื้อถั่วงอกต่อเด้อพี่น้อง เดินตลาดมื้อนี้ก็ได้เต็มเลย แม่น้อยมาเดินตลาดจ่ายตลาดเด้อจ้า
โอ้วางก็ได้บ่นี่
มาเอาเสือต่อพี่น้อง
วางแล้ววางแล้ว เอาไปวางวางแล้ว ไม่ใช่ เจ้าว่า
แป๊บเดียวหนึ่งเนาะเราเห็ดได้ตัวหนึ่งแล้วบ่
ได้
ได้เลยเด้อพี่น้องได้หลายอย่าง
แล้วละจ้า
เอาเฮ็ดทั้งมวลเอาไปเก้าพันมันเด้อทำมาเก่ง
บ่แม่
โดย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 
ตัวอื่นเอาสามสิบได้ได้แปลงมาค่ะ
แม่ได้หลายบ่เครื่องกะเฮา
เอาบ่มีบ่หน่อยไปทอน
เดี๋ยวเขาเบิ่ง
เครื่อง
ไปซามาบ่มีบ่ไปทอนนะ
เครื่องเฮาก็ได้หลายพี่น้อง
แล้วลูกสาวจะบ่หน่อย
นี่
ลาไปก่อนเด้อจ้าคลิปนี้กับพี่น้องได้หลายเลยเนาะแม่น้อยเนาะ
ลาไปก่อนจ้ะพี่น้อง
ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ช่อง น้องนัท Tks ในเด้อจ้า
บ๊ายบาย